สวัสดีค่ะวุ่นเรื่องวาย
สวัสดีค่ะวุ้นเรื่องวายมาแล้วค่ะ รายการที่จะพูดคุยเมาท์มอยทุกอย่างที่เกี่ยวกับวายนะคะ เรื่องที่เราชอบสนใจหรืออยากจะพูดถึง
อือฮึ ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะก็จะมาส่องโมเมนต์คู่ภูเอเอค่ะทุกคน
อู
ก็คือเป็นอีกคู่ที่แบบแฟนๆขอกันมาเยอะมากว่าแบบเออทำหน่อยอะไรเงี้ย
้ ใช่ อือฮึ
เราก็ตั้งใจจะทำอยู่แล้ว แต่ว่าตั้งใจจะลงช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงเออที่ Buzzing อี พี สิบสาม
อ่าใชี
พอด ก็คือ่ เมื่อวานทุกคนก็จะได้ดู อี พี สิบสาม ถ้าใครสมัครสมาชิกก็จะได้ดูก่อนใคร
อือฮึ
ก็จะเห็นเรื่องราว
เห็นเรื่องราวมหากาพย์
<laughs> ที่เรา
ตอนจบของเรานะคะ
ของเราด้วยนะไม่ใช่ของเขาเออ
ของเราคนเดียวแบบว่าที่เราแบบพูดมโนไปเรื่อยของเราเลย
พูด ใช่เพราะว่าต้องบอกว่าไอติมนมเนี่ย ตอน อี พี สิบสาม เนี่ย
อ่ะฮะ
เขา top form
ใช่
อี พี สิบสาม top form จริงๆนะคะ
เราเลยพูดยาว
ใช่ <laughs> แล้ว
ไปเรื่อย
E ใช่ อี พี ที่แล้ว เอ้ย ไม่ใช่ อี พี ที่แล้ว ตอนที่แล้ว เอ้ยไม่ใช่ตอนที่แล้วด้วย
เออ
เมื่อวาน
เอออะไรเอ่ย
<laughs> เมื่อวานใครที่สมัครสมาชิกก็จะได้ดูไปแล้ว
เออ อ่ะ
วันนี้เราก็เลยมาทำไอติมนมให้ทุกคนดูต่อไปเลยจุกๆ
เออทำแบบว่า เสิร์ฟเสิร์ฟไปเลยอื่
ใช
ม
ชีเสิร์ฟนะคะ
ทีเสิร์ฟ
โอเค ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ว่าก่อนไปฟังหน่อย
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ
คอมเมนต์พูดคุยนะคะ ถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพวกเรานะคะทุกคน ถ้าอยาก support อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถ Super Thanks ให้กันได้นะ
อืม
เออ หรือว่าถ้ามีสมาชิกอย่างที่พูดไป
ใช่ค่ะ
ก็สามารถไปดูก่อนใครได้เลยนะคะ
ใช่
โอเค ไปงั้นเราไปดูกันเลยไหมยุ้ยอยากดูแล้ว
ไปเลย
ขอขอเสริมอีกนิดนึง ใครที่แบบว่าตามเรามาเรื่อยๆ หรือเคยตามเราบ้างอ่ะก็จะรู้อยู่แล้วว่าไอติมนมเนี่ย
อือหือ
อุ๊ย วุ่นเอิมอัปเดตคู่จิ้นพี่ก็
นิดนึงใช่ไหม
บอกอยู่นี่ว่าอยู่อันดับที่เท่าไหร่
เออก็คือถ้าตามอ่ะก็รู้แล้วว่า
เออ ไหนพูด ก็รู้แล้ว เป็นคู่ที่ฉันชอบเออ
ใครจะฟินที่สุด อืม
ไปงั้นเราไปดูกันนะคะ
แอบดูสีหน้าพี่นัทกันนะ
<laughs> ไปค่ะ
เออ
แต่พี่ไม่ได้ขิงนะ พี่รู้สึกว่า
อือหือ
ทุกคลิปพี่ต้องเคยดูมาแล้วแน่เลยอะยุ้ย
งั้นหนูยังไม่เคยดู
เออ เพิ่มเสียงก่อน
คู่เนี้ยเราต้องสังเกตดีๆนะเพราะว่า moment เขาหายากแบบว่าเขาแอบอ่ะเขาชอบแอบเออ
หลังกล้อง เออใช่ใช่โมเมนต์หลังกล้อง แต่ถ้ามาทีคือตุ้มอะ
เออ
นี้นะครับเราจะเล่นกันเป็นคู่คู่นี่แหละนะครับส่งตัวแทนมาโอน้อยออกก่อนว่าใครจะเล่นเป็นทีมแรก ทีมสองทีมสามจ้ะออกมาจ้ะ
อุ้ยมุมข้างๆเอเออันนี้แบบ
หล่อใช่ไหม
ทีมสามไปครับทีมสามมาครับ
หล่อมาก
โอเค เอจะเป็นคนช่วยอ่านโจทย์โจทย์นี้ อ่านเสร็จตั้งใจฟังให้ดีแล้วเก็บไว้ในหัวสมอง
อุ้ย จะหยิบอันเดียวกันนะสิ
เขาแบบว่าอยู่ทีมเดียวกันแบบเนี้ย
อืม
อืม ให้น้องหยิบก่อนตลอดเลยเนาะ
จริง
ดีอ่ะ
โอเคจ้า
เขาให้เกียรติกันอ่ะพี่
เลยศูนย์แปด
ใช่ปะ
เราก็คนชงเยอะซะด้วย
สาม
นี่อันนี้เห็นอันนี้หนูเห็นอันนี้หนูเห็น
เออเออ เพลงเนี้ยพี่นึกถึงเพลงเนี้ย อะไรวะ ผมมอทอเธอจุฬาเหมาะกับคู่นี้มาก
เฮ้ ย เอาไหมเอาไหม
เอ
ไม่ไม่อืม
อ ผมซึน
พี่ภูพี่ภูไม่เห็นได้ยังไง
เขาเน้นแอบมองไง
เออ
พี่ภูเน้นแอบมอง
ให้ให้กระจ่งแจ้งเดี๋ยวมันจะ คนสาววัยจะเห็นเยอะ
ใช่ไหม
เออ พื้นที่ว่างให้เช่า
ใน
นั่น นั่น
วายวาย
โมเมนต์โมเมนต์ย้อน
แต่ชอบความเลื่อนให้ดูด้วย
ว้าย
วาย อะไรอ่ะ
อะไรอะขนาดนี้พี่ภูทำกำลังฟัง
เออแต่คลิปนี้พี่ไม่เคยเห็นนะ
กำลังฟิต เอเออ
อ๋อ๋
อ แมวง่วง
แมวง่วง
เอา
อันนี้กล้องจากเอเอเหรอ
ใช่
วาย
เอา
วายคุณพี่ วาย
อันนี้เหมือนคลิปไอ้นั้นเลยอ่ะพี่ แบบคนเป็นแฟนกันจะชอบแบบโผล่เข้ามาใน
ในเฟรมใช่ป่ะในเฟรม
ใช่ อุ้ยล่าสุดเลย ว้าย
อันนี้ fic เรื่องไหนปะเนี่ย
เขา เขาเอามาจากคู่กันบ้าน
<laughs> ใช่ใช่
แบบว่าเอามาจากเพื่อนน้ำหมอกมากเลยอ่ะพี
ใช่ใช่ เหมาะเนาะเออ
่ โอ้โห คุณชายกับเทวดาป้า
เออใช่ใช่ใช่
อ้า
feel แบบ
อีกเรื่องหนึ่ง
เข้ากันมากเลยอะ fic เรื่องหนึ่งจริง
จริงนั่น
โอ้ดูด
เมื่อกี้คุณชายก็ลอยขึ้นไปรับ
ิ โอ้ ยุ้ย ความคิดดี
จดฟิกนะคะจดเรื่องนะคะ
<laughs> เอาไปเขียนได
เอ้อ
ดูดิเหมาะสมเกิน
นั่นนั่น เออ แสงก็ส่งเวทีก็ส่ง
เมื่อกี้คุณโต่ยนะครับ
ใช่ไหม
เขาน่าจะตัวหนักไปหน่อย
คุณ อือหือ
เนี่ยคลิปอะไรแบบเนี้ยมันจะดีนะ พี่ต้องเพิ่มเสียงหน่อยละ
อย่ามองตาได้ไหมสาววายเขิน <laughs> อะไร
เออเออ bye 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 bye
อ๋อ
เห็นไหมคะ
โอ้ย
สาววายนี่เก็บทุก moment นะคะ
จริง
เป็นคู่มิตรภาพมากเลยค่ะยุ้ย
อุ๊ยมิตรภาพเดี๋ยวนี้ก็ฮอป
ใช่ปะ
อืม มองแมวเต้น
อุ้ย
มองอารมณ์ร้อง
<laughs> ใครให้บอก <laughs> สาววายสาววาย
อย่างชอบอ่ะ
วาย
ไม่อีกนิดนึง
ตายแล้ว เออ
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 เออจะบ้า
ให้มันรู้ไป
เพราะตัดสโลว์แล้วเขิน
<laughs> blocking เขาก็ยืนใกล้กันบ่อยนะคู่เนี้ย
เออ คู่นี้มันต้องได้ตัดขยี้นะ
ใช่ใช่
เพราะว่ามันเป็น moment ที่เพื่อนซิ่ววีอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
มิตรภาพแบบมิตรภาพเว้ย
แต่ตัดจริงๆพอตัดจริงๆมันเขินมากเลยเนี่ย
เพราะว่าเป็นคู่ที่แบบหลังกล้องฉ่ำกว่า
เออ
ไม่ไม่เนี่ยอัน
นั่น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 อันนี้เหมือนหนูจะเห็นอันนี้เหมือนหนูจะเห็น
ตายแล้วพี่จะบ้า เออ
หนูเห็น <laughs> กรี๊ดเหมือนกันตอนดูอ่ะ
moment นี้มันเลิศจริง
จริง
โอ้ขอใช้คำว่า moment เสื้อสะท้อนแสงอันเนี้ยมันดีเวอร์
เขียวสะท้อนใจปะ
นี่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 ดูดูดูอันนี้
จังหวะแค่หายใจ
เออ เออเออ
ดู ก้มก้มลงไป
คือเอาจริงนะ
อ๋อ
ถ้าไปผูกให้ได้ผูกแล้ว
เออ อ๋อ โคตรเท่อะค่ะ
ใช่ไหม กล้องนี่รู้เลยนะ
จริง
<laughs> กล้องอ่ะรู้เลยอ่ะกล้องอ่ะ
รู้งานมากเลยอ่ะ
<laughs> กล้องคือทำหน้าที่ดีเกิน
อือหือ เฮ้ย
ลูกพี่เท่มากเลยอ่ะ
จริง พอจับกีได้จับกีตาร์นี่คือแบบว้า
เท่เนาะ
ยโซโล่ด้วย
ใช่
เออ ว้าวว้าวว้าว คบมาเกือบปี เออ
อันนี้พลิกเรื่องไหนอีกแล้วปะคะเนี่ย
จริง อารมณ์แบบว่าเป็นแฟนเก่าเหรอ
<laughs> ไว้ไว้ไว้
เอาเอาเอา
คืออยู่ไอติมนมก็เหนื่อยเหมือนกันกับการจ้องทุกเสี้ยววิเพราะว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก
<laughs>
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก
ถ้าพลาดคือพลาดเลยไม่มีกลับมารอบสอง
เออนี่นี่ ดูดูนี่นะครูนอนอยู่
อ้าว อ้าว อ้า
<laughs>
ว
โคตรตลก
แต่เขาบอกว่าอะไรยิ่งแกล้งกันยิ่งชอบกันเออ
อ๋อจร
นั่นินั่นนั่น
ง
เออ เอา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  เอา เนี่ยถ้าเราไม่ได้ดูอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้สังเกตนะพี่แต่อันนี้เราสังเกตเลยเราพูดด้วย
ใช่ ใช่
<laughs> อันนี้จำได้จำได้
เราสังเกตทุกช็อต อันนี้อะไรอ่ะ
เอา แค่ได้รู้ว่าเธอใจ
โอ้
เอา
โอ้ เพลงเข้าด้วยอ่ะ
จริง เขาก็อยู่ข้างกันบ่อยอยู่นะ
เนาะใช่ใช่เขาอยู่ข้างกันบ่อยอยู่นะ
ใช่ไหมล่ะ
ทำเป็นเล่น เหมือนที่ตรงนั้นแบบพี่จองไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เนี่ยเหยียบอีกแล้วเหยียบอีกแล้วพี่
เออ
ไปอีกแล้ว เอาจริง
ถ้าใครมาพิมพ์ว่าทีมงานเป็นคนให้เลื่อนค่ะตบปากนะ
มันไม่ใช่
คือดับดับฝันสาววายนะ
จริงแล้วบอกว่าเรื่องบังเอิญมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ใช่มันแบบบังเอิญเกินอ่ะ
เขาเขาจัดมาแล้วแบบว่าเขาอยากอยู่กับน้อง
ใช่เขาอยากกินตรงนี้
จริง อุ้ย ช่วยถือหน่อยครับพี่อะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ๋อ
เฟรมคู่ป่ะเมื่อกี้
เออ เออ
เอออ้า ซอนเลปล่อยมายังอันนั้นอ่ะ
คนสำคัญก็ไว้ไว้อ๋อ
เออคนสำคัญไว้แล้ว
คนสำคัญก็ไว้หลังสุดเขาว่างั้น อย่าบอกนะอ๋อก็เน้นไว้หลังสุด
อ่า
เจอเจ้าสาวได้ยังไง
อืม
ก็เอาไว้รูปไว้หลัง
ล่ะครับ ก็นานละครับ จำวันนั้นได้ดี
คุณพี่ตัดดีเกินคุณพี่
แล้วใส่เพลงแบบ
เออ อ่ะอันนี้เป็น moment แบบว่าที่จริงครูอยู่อีกฝั่งใช่ป่ะ
อ่าฮะ
แล้วเดินมา
อ่าฮะ
แล้วแฟนคลับกรี๊ดดังมากเพราะว่าเขาไม่ยืนค่ะเอ้ยนี่ดูนี่ดู
เหรอ เออเออ หนูเหมือนเห็น
พี่เปิดให้ Yuri ดูพี่ให้
เขาเออ
Yuri ดู
อารมณ์แบบไม่จับสักทีคนอื่นจับหมดแล้ว
ใช่ใช่ ทุกคนนั้นบอกแล้วไงว่าส่วนใหญ่นั้นเห็นแล้วที่จริงอยากจะเป็นคนคัดคลิปมาให้เองเลยเนี่ย
<laughs>
ไม่งั้นมันจะแบบฟินทุกคลิปเลยแหละถ้าพี่คัดอะ
ถ้าพี่นัทค่ะคลิปเลยว่าพี่นัทมาขายนะ
<laughs> ลงทุนมาก เละ เออแต่จริงเขา blocking ยืนข้างกันบ่อยนะ
จริง
บ่อยมากอื
ชอบเอ้ยเอ้ยอย่ายิ้มแบบนั้นอย่าอย่ายิ้มแบบนั้นอย่า
ม เออ จะบ้า
สาววายมันจะไม่ไหวเด้อ
แล้วก็ชอบร้องติดติดกันก็มีบ่อยอยู่
อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหันมองเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเตง
อื ม ตายแล้ว
ชน
เออเออเออดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวเออเออ
หรือคนฟินกับใครหรือคนฟินกับอะไร
คือ
ไม่ได้คาดหวังแต่ว่าน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่ไหม Oh my god
น่ารักก็ แล้วหนูแบบแอบแอบกรีดเอเอมาสักพักแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบหนูก็เกรงใจแม่เขาไงหนูก็แบบเอ
ได้ไม่เป็นไร
อ
ภู
กิน
นิด
เอเอชีวิต
เลย
นึง
จริงยิ่งกว่าในซีรีส์
อันเนี้ยคือแบบสุดมากอะ
ยิ่งกว่า
คุณแม่เป็นเพื่อนกันรู้จักกัน
นั่น
เออ
มานานมากกว่า สิบ ปี
นั่น
พี่ภูเป็นนักกีฬาฮอกกี้ทีมชาติ
เออ
เอเอเป็นมือกีตาร์ของวงโท
เออ มีแต่
เหมาะสม
ฟูคอนคอเดียนเจอกัน
มีแต่เสริมเสิร์ฟกัน
ใช่
ครั้งแรก เพราะถูกเรียกไปออดิชั่นวง
เข้าวงการเดียวกันเออ
เออ
เดียวกัน ได้ showcase คู่และกรุ๊ปด้วยกัน เป็น
เออ
เออ
พี่ชายและมีน้องชายเหมือนกัน เลี้ยง
เออ
เออ
น้องหมาเหมือนกัน
เอ้ยเหมือนกันเลยกันเลย
ใช่ไง
พี่ภูแพ้ขนหมา แต่ไม่แพ้หมาตัวเองและหมาของเอเอทั้ง
เออ เออ
เออ
สองครอบครัวไปเที่ยวด้วยกัน ไปเที่ยวทะเล
อ
ไปืเที่ยวเขาใหญ่
ม
เหมาะไปปะ
อืม
และยังชอบไปเที่ยวญี่ปุ่นเหมือนกัน
อืม
ภูเอเอบังเอิญใส่เสื้อคล้ายกันบ่อยมาก ภูเอเอมีรูปถ่าย
ใช่เพราะเขาซื้อพร้อมกันไง
อืม
คู่ด้วยกันเยอะมาก
เออ
พี่ภูชอบร้องเพลง เอเอชอบเล่นกีตาร์ฉลองวันเกิดด้วยกัน
อืม
เดบิวต์เป็นศิลปินวงเดียวกัน ชอบกินไอติมนมเหมือน
เออ
คือสรุปง่ายๆเลยนะ
กันพี่ภูห่วงของกินมากแต่
เขาวางแผนชีวิตคู่กันมาแล้ว
มาแล้วใช่
ให้เอเอชิมครั้งแรก
มันก็เลยเหมือนกันทุกอย่างไง
พระประทานมาแล้วอะยุย
เลย จบคลิปแล้วทุกคนพูดพร้อมกันว่า
เออ เป็นแฟนกัน
แฟนกันถูก คนตัดคลิปเนี้ย
<laughs>
donate เดี๋ยวนี้ เปย์เดี๋ยวนี้ พี่ต้องไปเปย์แอปแอปนี้
เออเขาส่งให้แล้ว
<laughs>
อันนี้หน้าชัดหลังแฟนปะ ถูกใจถูกใจ <laughs> แต่เขาหล่อมากเลยอะครับเขาหล่อมากจริง
ถูกใจ พี่ชอบ เขา เขาแบบว่าเหมาะสมกันมากยุย
ๆอืม
เขาหล่อแบบหล่อทั้งคู่
เข้าใจคำว่าออร่าแบบแสงออกจากหน้าปะ
ใช่ปะ
ถูกว่า
เอาจริงเขามีความคล้ายกันนะแต่แบบคนนึงไปทางหล่อเท่อีกคนดูแนวน่ารักอะ
เออ เออแต่มันออร่าแบบผิวมันออกมาจากหน้าอย่างเงี้ย
ใช่ จริง
เออ
เดี๋ยวเต้นข้างกันอีกแล้วเหรอคะ
เออ
ตายแล้ว
เออ ถ้าถ้ามีเข้าคู่นี่ก็คือแบบน่าจะได้อยู่คู่
อย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเนาะสักนิดอะไรอย่างเงี้ย
เออเอออะไรจากนั้นอะไรจากนั้น
ขออย่างงี้บ้างได้ไหม
อืม
ลองแบบว่า unit คู่ไหม
เออสักนิดให้สาววายปะล่ะ
เหมือนลิฟกับออยเลย
เออลิปออยลิปออย
ลิฟออย อียุยงงยุยงง
หนูได้หนูรู้จักพี่แต่หนู
เอ อ
นึกอยู่ว่ามันมีเพลงอะไรบ้าง
เห็น
ณัฐวุฒิไป
อันนี้ก็
ไปกันต่อนะครับ
มันดีอะยุย
อืมอืม อื
เออ
ม ดูแพท เต็มคิด
เออ
อ้า ววู้เห็นแล้วเขียวนีออนเนี่ยเห็นแล้ว
ใช่ไหม โมเมนต์เขียวมันดีเนาะ
เจอดูครั้งแรกคือกรี๊ดเหมือนกัน
พี่ว่าไอติมนมต้องใส่อีเขียวนีออนนี่แล้วแหละ เพื่อส่งเสริมด้อมด้อมของเรา
เออ เออ
เออ
แล้วกรี๊ดดังจริง
ดังจริง ดังจริง เออ
เอา
M กับ เอ็กซ์ แอล
อืม
เออ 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 มวลเนี่ยก็เขินอะ
จริง
เอาจริงมวลวันคอนเสิร์ตวันสุดท้ายอะเขินเยอะอยู่
มันปลื้มปิ่มไงมันแบบว่าสำเร็จด้วยกันแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ปะ ถ้าจังหวะนั้นเอาหน้าเข้าไปนะ คือแบบ
ได้ฮอปอีกหนึ่งอ่ะ
อุ้ยนี่ก็ฮอปยุ้ย
เอาเอา
ท่าคู่ให้นิดนึงค่ะ หนึ่งสองสาม
เอาเขามีหัวรูปหัวใจแล้วพี่
แล้วภูพูดว่า support ภูเอด้วยนะครับอ่ะ พี่แบบ คือแบบโมเมนต์นี้พี่แบบจะบ้า คนนึงแบบ
เอเอเขินป่ะเอเอเกาคอเออ
เขินเขิน ครูก็เขิน ครูเก็บ
เออ
ครูเก็บ
เก๊กก่อนเก๊กก่อนอะไรเงี้ย
เขินทั้งคู่
ทุกคนเก๊กนะคะ
เป็นเราเราก็เขินเนาะ อันนี้โบกมือแก้เกินนะเมื่อกี้ เอาเอาเอา
เอาแซวเฮียเฮียฮอปไม่ไม่อยู่แล้ว
แต่ครูจะมีหน้าฮอปอย่างเงี้ยจริงๆอะ
เออ เอา
จบแล้วอะ
พี่พี่รู้ป่ะตอนหน้าสุดท้ายตอนหนูคืออย่างเงี้ย แล้วแบบเอา
<laughs> ไม่เอาจริงนะทุกคน
ได้ยิ้มอ่ะ
ที่จริงมันยังมีอีกหลายโมเมนต์
เออ
อีกหลายโมเมนต์มาก ที่จริงคู่นี้ก็แบบว่า ก็มีนะโมเมนต์เขาอะ ก็พอมีนะ
พอดูไปดูมามันชอบเฉยเลยอะ
<laughs> มันดีใช่ปะ
ใช่
มันดีนะทุกคน เดี๋ยวนี้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร โมเมนต์มิตรภาพอะมันจะทำให้เราแบบต่อยอดได้เองไงมันเลยดีอย่างเงี้ยเออ
อืมใช่ อืมใช่ คือมันอยู่คู่กันแล้วมันแบบว่าไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยอ่ะ
ใช่
มันน่ารักของมันเอง
แต่ว่าเอาจริงก็เราก็ต้องคอยลุ้นนะ <laughs> เรา
ความสามารถของสาววายคืออะไรตัดให้สโลว์ได้หนึ่งนาที
เราก็ต้องคอยแบบ เออ ถูกต้อง ถูกต้อง
ชีวิตจริงคือเสี้ยวสามวิ
สามวิ สามวิ
เออ
เสี้ยววินาที
เสี้ยววินาทีนั้นอะ
เราสามารถเอามาขยี้ได้
ใครที่แบบไม่ได้สังเกตสาววายช่วยสังเกตให้อะ
เออ นี่คือความสนุกของสาววาย เข้าใจป่ะทุกคน <laughs> ไม่หรอกจริงไอติมนมอะเขาก็น่ารักกัน
เออ ใช่
มันมีโม ที่จริงมันมีโมเมนต์เยอะทุกคนต้องไปดู
อืม
มันมีความแบบว่า ภูจะฮอปบ่อยอะ ไอหน้าฮอปเขาอะ
อ่า
ไอหน้าแบบ
พอเขินมันก็แบบว่าน่ารักใช่ไหม
เวลาเอเขินเอก็จะแบบ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย แต่ฉันเป็นสาววายนี่มันคู่ฉันอะ <laughs> มองคือเขาเข้าใจป่ะว่าแบบคนที่แบบมันเสพโมเมนต์มาเยอะ มันเห็นโมเมนต์มาเยอะ
เออ
พอดูแค่นี้มันไม่พอใจอะ
เออ
มันมีโมเมนต์ที่แบบทุกคน
เข้าใจเข้าใจ
ทุกคนควรดูมากกว่านี้อะ
หนูเข้าใจ
ทุกคนควรเห็นมากกว่านี้อะ เข้าใจป่ะยุ้ย
เข้าใจ เข้าใจทุกอย่าง เข้าใจแล้วค่ะเพราะว่าหนูก็เคยพูดทำนองนี้ออกมาเหมือนกัน
<laughs> คือแบบพอมันเป็นคู่ที่แบบเราชอบแล้วเราดูโมเมนต์อะมันมีอะไรอีกเยอะที่แบบต้องการให้ไปดูอะทุกคน
ใช่ คือแบบว่าคลิปสุดท้ายแล้วมันหยุดแค่ตรงเนี้ยหนูรู้สึกค้างอ่ะ
ใช่ ใช่ปะแต่แต่ที่จริงอะถ้าคลิปสุดท้ายจบด้วยแบบว่าเออที่หัวใจใช่ปะอันนั้นที่พอเอเอทำมาปุ๊บแล้วภูพูดว่า
อืม อืม อืม
support ภูเอเอด้วยนะครับที่แบบที่แบบเสียงมันดังกว่านี้อะกรี๊ดกว่านี้แน่
อืม
นี่พี่วางแผนทุกอย่างไว้หมดแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสครั้งหน้าพี่จะเป็นคนหาคลิปมาเองเพราะยังไงทุกคลิปพี่ก็เห็นทุกโมเมนต์ของเขาอยู่แล้วไง
<laughs> อ่าพี่ก็จะกลายเป็นแบบว่า พี่นัทช่วงพี่นัทขาย
เออช่วงพี่ขาย
เออช่วงพี่นัทขายโมเมนต์
วุ่นเรื่องวายช่วงบายนัด <laughs> บายพี่ก็คือเอามาเลยหนึ่งสองสามสี่พอยุ้ยดูปุ๊บพี่ชี้อธิบายพี่ชี้อธิบาย
บาย <laughs> บายพี่นัท เออ <laughs>
เอาได้ไหม
แล้วก็แล้วจะมีช่วง
เออ
อ่าวุ่นเรื่องวายบายยุ้ย <laughs> แล้วก็จะขายเหมือนกัน
ยุ้ยเออ ให้มันจบจบไปแต่เอาจริงทุกคนยุ้ยอะก็ฟังนัดพูดถึงโมเมนต์
เออ
<laughs> ภูเออะมามาอยู่แล้ว
อันนี้จริง คือในส่วนตัวหนูแบบว่าเห็นน้องน่ารักแต่ว่าไม่ได้แบบไปดูไปตามดูอะไรเออ
อืม ไปตามเออ
แล้วก็จะได้แบบฟังพี่นัทพูดตลอดว่า เออเนี่ยนะจน
ใช่ เออ
ช่วงหลังๆ
ใช่
คลิปมันขึ้นมาในโทรศัพท์หนู
เออ
แล้วหนูก็แบบว่า
ใช่ใช่
เอ้ยเอเอน่ารักมากเลย อยากเลี้ยงเป็นลูกมาก
เอ อ
แต่โมเมนต์เนี่ยคือแบบหนูไม่ต้องหาเพราะว่าพี่นัทเสิร์ฟอยู่แล้ว
ใช่ทุกคนเอาจริงนะอยากให้มาเห็นพวกเราอะเวลาอยู่ด้วยกันอะคือยุ้ยก็จะต้องมีคู่ของยุ้ยใช่ไหมทุกคนที่ยุ้ยชอบ
อ่าฮะ ใช่
ส่วนนั้นก็จะมีคู่ของนาดอะไอติมนมเอยอะไรเอยอีก
เออ เออ
อะไรอย่างงี้ไปคู่สองคู่ที่เราจะพูดกันตลอดอะไรเงี้ยก็นั่งไปอ่ะสบายยุ้ยดูคู่นี้พี่นัทดูวันนี้อะไรเงี้ย
อืม สลับกันให้ดูโมเมนต์
ใช่ เพราะฉะนั้นอะไอติมนมไม่ต้องห่วงรู้ว่าโมเมนต์เยอะมากมีกว่านี้
เอ อ เออใช่
แล้วแบบฟินกว่านี้มีกว่านี้อีกเยอะ ไม่ต้องห่วงยุ้ยก็คือเห็นผ่านตาไปบ้างอยู่แล้ว
อืม เห็นแล้ว
เพราะว่านัดเปิดแล้วเล่าตลอด
ใช่ แล้วประเด็นคือพี่นัทไม่ต้องเปิดบางทีมันก็ขึ้นมาแล้ว
อืม คือทุกคนมันจะมีช่วงหนึ่งอะที่ยุ้ยอยากจะชอบคู่หนึ่งใช่ไหมแล้วยุ้ยก็พูดมันก็เด้งแต่ของนัดเว้ย
อืม อืม
แล้วพักหลังๆอะนัดก็พูดพูดก็ไปเด้งของยุ้ยแล้วค่ะ
ใช่
อืม
คือเดี๋ยวนี้ เอ ไอ มันฉลาดไง
ถูกมันจับมันจับมันจับ
จริง แล้วก็แบบว่ามันแอบฮอปไง ดูแล้วก็เขินเองแล้วก็แอบไปพูดพี่นัทเห็นอันนั้นหรือยัง
ถูก
หรือไม่บางทีแบบพี่นัทเห็นอันนั้นยัง
เออ
พี่เห็นก่อนหนูด้วยบางครั้งอ่ะ อืม
<laughs> บางครั้งบางครั้งแบบว่าคู่ที่ยุ้ยถามอ่ะที่ที่ยุ้ยชอบอ่ะมาถามพี่อะกลายเป็นพี่เห็นก่อนละ
แบบ เออ ใช่
บางครั้งคู่ที่พี่ชอบยุ้ยเห็นก่อนละค่ะ
ใช่ คือตามนั้นแหละค่ะ เราอยู่ถึงด้อมแบบว่าที่เราชอบ
เออ เออ ใช่ไหมแล้วพอมาดูไอติมนมยุ้ยเป็นไงบ้างกับรอมวันนี้
อืม น่ารักมาก คือบางคลิปอะเอาจริงๆ คือบางคลิปเห็นแล้ว บางคลิปคือมันใหม่มากแล้วไม่ได้เห็น
อืม
เราก็จะแบบวีดวายยิ้ม
เออ
ในกล้องน่าจะเห็นแล้วนะคะ ว่าหนูยิ้มเกอร์แบบยิ้มค้างอยู่อย่างนี้ คือมันหุบไม่ได้จริงๆ
เออ เขาเป็นแบบว่าอบอุ่นเนาะเขาจะไม่หวือหวาไงแต่ว่าทุกอย่างมันส่งกันนะทุกคน
คือหนูชอบคลิปนั้นมากเลยอะที่แบบ recap มาให้ทุกอย่างแล้วอะ
ใช่คลิปนั้นถึงบอกว่าเราต้อง donate เจ้าของคลิปนะคือเจ้าของคลิปคือแบบว่าคือเหมือนทำแบบ research ทุกอย่างมาให้แล้วว่าครอบครัวเขาเป็นยังไงเขารู้จักกันยังไงเขาเหมาะสมกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ เออ เออ
ถึงบอกว่าภูเอเอเห็นแล้วนึกถึงพีพีบิวกินอะ
นั่น
นั่น
แล้วเดี๋ยวหยุดแล้วหยุดให้เราบอกด้วยต้องแบบว่าอะไรรวบรวมทุกอย่างแล้วต้องเป็นอะไร
เออ
ก็ถามเราก็เป็นแฟนกัน
เออ
จบ
แฟนถูกจบนะคะทุกคนก็บอกแล้วไงเตือนไปแล้วเพราะว่าวุ่นเรื่อง วาย Bus เนี่ยทำไปหลายคู่แล้วก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเราจิ้นเคมีมิตรภาพในฉบับเรา
เออ เออ อืม อืม
เราแบบว่าสามารถจินตนาการได้อยู่ในพื้นที่ของเรา
ใช่
ที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้น้องเพราะยังไงน้องก็ไม่มีวันเห็นคลิปนี้อยู่แล้ว
ถูก ใช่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 
ใช่ก็เราก็แบบว่าเป็นอย่างนี้มันเป็นความคิดของเราเอง
อืม ใช่ค่ะ
อืมนะคะทุกคน
แล้วเราเป็นพวกจินตนาการสูงมาก ขนาดเห็นคลิปสั้นๆ
ใช่
เราสามารถแต่งเรื่องได้เลย
แต่งเรื่องได้คือเรามองแค่ว่าเหมาะสมแค่นั้นคือจบแหละเราสามารถปรุงได้แหละ
จริง ถูกต้อง
ชอบแต่คู่นี้เหมาะสมจริง
อืมก็จริงใช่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 
เหมาะสมจริงค่ะ เหมาะสมมากถ้าไม่
อืม
ถ้าถ้าเกิดแบบไม่เชื่อก็สามารถไปหาดู
อืม
ได้นะคะแค่ search คำว่าภูเอเอหรือไม่ก็ไอติมนมหรือไม่ก็ก๋วยโต๋ก็โอเค
อืม เออ เออ เออ
ยังมีอีกเยอะค่ะ
หลายแท็กเลย
เออแต่ยูต้องไปดูไอ้คลิปนั้นอะที่ภูเอเออะมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบน้องมาไลฟ์ด้วยกันแรกๆอะเหมือนเป็นวัน
คลิปไหน เออ เหมือนแอบเห็น
วันเกิดใครยูนึกออกปะที่แบบว่า
เหมือนแอบเห็น
top of the house
เออ
เป็นเคมีที่แบบโคตรดีแบบเวลาภูพูดกับเอมันจะมีเสียงสองเสียงสามอะพี่ก็พูดไม่ถูกเหมือนกัน
ไม่เขาหนูหนูไปแอบได้ยินมาว่า moment คู่เนี้ยต้องแบบ moment เก่าๆยิ่งฟิน เพราะว่าเขายิ่งเขาตอนแรกเขาไม่ค่อยรู้สาววายไง
ยิ่งฟิน ใช่เขาไม่รู้จักไงแต่ตอนนี้รู้จัก
เออ แต่ตอนนี้เขารู้จักสาววายแล้วเขาเลยแกล้งเราไง
คือใช่จริงคือแต่บางครั้งอะภูทัชชัยอะก็คือชีแบบว่าก็เห็นใจสาววายบ้างก็เลยพยายามให้บ้าง
อืม อืม อืมอืมอืม อืมอืม
แต่เอเออะคือความแบบแกล้งสาววายช่ำอาทิการจับมืออะทุกคนก็เห็นอยู่
อืมอืม
คือปกติคุณเขาก็จับมือปกติปะ
อืมใช่ใช่ทำไมไม่รีบจับนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ปะแต่ แต่เออทำไมแบบว่าทำไมแบบไม่รีบจับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตายละทุกคน
สาววายก็เลยได้ตัดแค่สามวิไง <laughs> เขาไม่รีบจับมืออะ
<laughs>
<laughs> ชอบอะไรยากๆนี่แหละอืม
อ่าใช่พี่เป็นคนชอบอะไรยากๆนะคะทุกคนโอเคก็ประมาณนี้ละกันก็ฝากด้วยนะคะ
อืมอืม อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กด
อย่าเพิ่งฟินเกิน
ขอส่งใหม่เลยค่ะ
เออ โอเคทุกคนเพราะฉันก็ฝากด้วยนะคะ
และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
คอมเมนต์พูดคุยนะคะถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพวกเรานะคะถ้าชอบอยาก
yeah
support ก็สามารถ Super Thanks ได้
อืม
แล้วก็ฝากไปดูสมาชิกด้วยว่ามีลงคอนเทนต์อะไรไหมเผื่อมีก็ไปส่องได้
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ถ้าอยากทำคู่ไหนก็พิมพ์บอกอีก
yeah
แล้วก็ถ้าอยากเสิร์ฟโมเมนต์อันไหนอีกก็ส่งมาจ้ะส่งมาเลยนะคะทุกคน
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคพอแล้วนะคะ ทุกคนเหนื่อยแล้ว
พอแล้วนะคะ
ก็ดูไอติมนมกันไปเรียบร้อยแล้ว ตอนหน้าจะเป็นใครก็รอลุ้นกันค่ะ โอเค คลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ